วันนี้ครับผมจะมาสรุปการติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับที่ผมเคยลงเมื่อ หก เดือนที่แล้วนะครับผ่านมา หก เดือนแล้วใช้งานเป็นยังไงลดค่าไฟได้กี่บาทนะครับแล้วก็คุ้มค่าที่จะติดหรือไม่ติดแล้วก็วิธีการ maintenance ดูแลรักษานะครับซึ่งวันนี้ หก เดือนแล้วผมจะมาทำการล้างแผงโซล่าเซลล์เป็นยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ อ่าวันนี้นะครับผมผมก็นัดทาง Energy ดีๆนะครับมาทำการล้างแผงโซล่าเซลล์นะครับเนื่องจากว่าผมใช้งานมาทั้งหมด หก เดือนแล้วแล้ว หก เดือนนี้ผมไม่เคย maintenance หรือไม่เคยทำอะไรมันมาก่อนเลยนะครับตั้งแต่ที่ผมลงคลิปไปเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วคือผมติดอ่ะติดจริงๆช่วงเดือนกันยานะครับแล้วก็ใช้งานไปเดือนกว่าๆถึงจะเริ่มปล่อยคลิปเนื่องจากว่าผมต้องการผลสรุปของการใช้งานนะครับซึ่งวันนี้ผมใช้งานมาแล้วทั้งหมด หก เดือนด้วยกันเดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับว่าคุ้มค่าติดในการลดค่าไฟไหมแล้วก็การ maintenance ดูแลรักษามีอะไรยังไงบ้างนะครับโดยอย่างแรกเลยวันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลา เก้าโมงสิบเก้านาทีนะครับโซลาร์เซลล์ของผมเนี่ยผลิตได้ที่ สองพันห้าร้อย กว่าวัตต์นะครับซึ่งเพิ่ง เก้าโมงสิบเก้านาทีโซลาร์เซลล์ของผมเนี่ยผลิตได้ทั้งหมด ห้าพัน วัตต์ด้วยกันนะครับอันนี้คือเป็นอายุการใช้งานที่ผ่านมาแล้ว หก เดือนยังไม่เคยล้างแผงนะครับซึ่งพอผมลองมอนิเตอร์ดูหลายๆเดือนหลายๆวันที่ผ่านมานะครับช่วงที่แดด peak ที่สุดก็จะเป็นช่วงตอนเที่ยงนะครับมันสามารถผลิตไฟเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย วัตต์ถึง สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับก็คือได้ไม่เต็ม ห้าพัน วัตต์แล้วนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราใช้งานไฟเนี่ยมันจะมีพวกเศษฝุ่นเศษขี้นกเศษอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมติดมาวันแรกๆได้ ห้าพัน กว่าวัตต์เลยนะครับแต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ สี่พันห้าร้อย วัตต์ถามว่า สี่พันห้าร้อย วัตต์เนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหนผลิตได้กี่หน่วยต่อเดือนนะครับเอาจากที่ผมใช้งานจริงไม่ได้มีแบบเอาตัวเลขมาวัดมาคำนวณอะไรทั้งสิ้นนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ หน่วยจนถึง เก้าร้อยยี่สิบ หน่วยแล้วแต่ว่าเดือนไหนแดดดีเดือนไหนฝนตกเยอะเดือนไหนแบบแดดไม่เยอะมีเมฆเยอะนะครับก็คือ ห้าพัน วัตต์เนี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบ หน่วยจนถึง เก้าร้อยยี่สิบ เก้าร้อยสามสิบ หน่วยจะดิฟกันอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับแล้วแต่เดือนบางวันแบบฝนเยอะบ้างบางวันเมฆเยอะบ้างก็อยู่ในประมาณนี้นะครับถามว่ามันลดค่าไฟได้เดือนละกี่บาทนะครับตอนที่ผมติดช่วงแรกเนี่ยค่าไฟที่บ้านของผมเนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท สองพันแปดร้อย บาทอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับเดือนแรกที่ผมติดเนี่ยค่าไฟลดลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ เจ็ดร้อย บาทครับ หลายๆคนก็จะเริ่มคิดแล้ว อ้าวลดไหนบอกว่าลดได้ สามสี่ พันทำไมเหลือ เจ็ดร้อย นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยของผมคือถ้าสมมุติผมใช้งาน เจ็ดร้อย บาท ก็คือมันจะเป็นค่าไฟสำหรับช่วงตอนหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า เพราะว่ากลางวันผมเนี่ยก็คือใช้ไฟจากโซล่าเซลล์นะครับ กลางคืนบ้านก็ไม่ได้กินไฟเยอะมาก ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แต่พอหลังจากผมติดโซล่าเซลล์ไปได้ปุ๊บ สามสี่ เดือน เป็นช่วงที่บิตคอยน์กลับมาบูมครับ แล้วผมก็เปิดเครื่องขุดบิตคอยน์เปิดนู่นเปิดนี่ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขุดบิตคอยน์อยู่เดี๋ยวจะให้ดูโหลดภายในบ้านครับ อ่าอันนี้นะครับก็เป็นตอนนี้ที่โซล่าเซลล์ผลิตก็เนี่ยพอถ่ายไปสักพักแดดแรงขึ้นก็กลายเป็น สองพันหกร้อย หน่วยนะครับ ผมโหลดไฟบ้านนะครับทั้งวันทั้งวันเลยแบบนิ่งๆนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พัน วัตต์นะครับ ตอนนี้ สี่พัน วัตต์ แล้วก็ตอนนี้ผมเปิดแอร์เปิดอะไรช่วงกลางวันก็โหลดไปที่ หกพัน กว่าวัตต์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เอาเป็นว่าบ้านผมไม่มีต่ำกว่า สี่พัน วัตต์แล้วนะครับ เพราะว่าผมเปิดขุดบิตคอยน์ไปด้วย เปิดใช้นู่นใช้นี่ไปด้วย ใช้ไฟเยอะนะครับทำให้ค่าไฟ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ค่าไฟบ้านผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทด้วยกัน หลังจากติดโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติเรามาลองดูคำนวณจากในแอปนะครับ เดือนมกรานะครับ เดือนหนึ่งที่ผ่านมานะครับ โซลาร์เซลล์ผมผลิตได้ทั้งหมด แปดร้อยหกสิบสี่ หน่วยครับ เดือนสองนะครับ เดือนสองที่ผ่านมาผมผลิตได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบ หน่วยนะครับ เนี่ยมันก็จะมี dip ไป dip มานะครับ แล้วแต่เดือนแล้วแต่เดือน ซึ่งถ้าสมมติเรามาคำนวณเงินดีๆนะครับหนึ่งหน่วยเท่ากับ สี่จุดสอง บาท เดือนหนึ่งผมผลิตได้ทั้งหมด แปดร้อยหกสิบ หน่วย แปดร้อยหกสิบ คูณ สี่จุดสอง นะครับ ลดไปได้ทั้งหมด สามพันหกร้อยสิบสอง บาท ซึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยค่าไฟผม สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับผมจะบวก สี่พันสี่ร้อย บาทเข้าไปนะครับ ค่าไฟจริงๆของผมคือ แปดพันสิบสอง บาท แต่ผมจ่ายค่าไฟอยู่เพียงแค่ สี่พันสี่ร้อย บาท เท่ากับว่าโซล่าเซลล์ save ค่าไฟให้ผมเนี่ยไปได้ประมาณแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่า save มาก ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการ maintenance กันนะครับ ถ้าถามผมว่าโซล่าเซลล์ติดแล้วคุ้มไหม ผมบอกเลยว่าถ้าบ้านใครใช้ไฟเยอะคุ้มครับ แต่ต้องคุ้มในที่นี้นะครับ ใครที่ใช้ไฟเยอะเท่าไหร่ แล้วติดกำลังวัตต์โซลาร์เซลล์น้อยกว่าที่ใช้งานจะคืนทุนเร็วมากที่สุด แต่ถ้าสมมติใครติดโซลาร์เซลล์ที่วัตต์เยอะมาก แต่ใช้ไฟน้อย อันนั้นจะยิ่งคืนทุนช้าลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวิธีการ maintenance ดูแลเนี่ยไม่ยากเลยครับ อันนี้ผมใช้มาครึ่งปีแล้ว กำลังไฟผลิตจาก ห้าพัน กว่าวัตต์ มันเหลืออยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย วัตต์ สี่พันหกร้อย วัตต์นะครับ แค่ล้างแผงโซลาร์เซลล์จ้างช่างมาล้าง ซึ่งตอนนี้งาน Energy ดีๆเขากำลังมานะครับ เดี๋ยวรอให้เขาให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำตอบว่าค่า maintenance ค่าล้างเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอเข้ามากันก่อนครับ อ่าตอนนี้พี่ Energy ดีๆเขาก็มาแล้วนะครับ สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับให้พี่แนะนำตัวก่อนเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมหนุ่มครับ Energy ดีๆ นะครับเอ่อเราทำระบบโซลาร์เซลล์ติดตั้งทั้งบ้านแล้วก็โรงงานใหญ่
ครับผม อันนี้ก็คือเจ้าที่ผมติดเนี่ยแหละ แล้วก็ตอนนี้ผ่านมา หก เดือนแล้ว ซึ่งจริงๆ เวลา service เนี่ยมันควรกี่เดือน service ครั้งหนึ่งครับ
ๆ โดยตาม step มาตรฐานคือทุกๆ สาม เดือน
ทุกๆ สาม เดือนแต่ของผม
ครับ
สาม เดือนผมขี้เกียจ อันนี้ผมรอมา หก เดือนเลย
อ่าครับ
ต้อง ถามพี่เลยแล้วกันพอดีจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ย
ครับ
คอมเมนต์เยอะมาก
มากครับมาก
ว่าต้องดูแลยังไงบ้างมีอะไรเสีย
ครับ
การรับประกันแล้วก็ตอนนี้ราคายังไงเท่าไหร่ผมถามพี่ก่อนเลยเอางี้ดีกว่า
ครับ
ติดตั้งเซ็ต ห้าพัน วัตต์ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับเริ่มต้น
ถ้าเป็นไฟหนึ่งเฟสนะครับ
ครับผม
จะอยู่ที่ สองแสน บาท
สองแสน บาทแล้วถ้าสมมุติเอาเซ็ตเล็กสุดเริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์
หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ชุดละไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาท
เรียกว่าไม่เกิน เจ็ดหมื่น สามารถติดโซล่าเซลล์ได้แล้วลดค่าไฟได้แล้วนะครับ
ครับ
แล้วเวลา maintenance ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงบ้างครับต้องทำอะไรบ้าง maintenance
อย่างชุด สาม เค วัตต์เนี่ยเราก็จะคิดค่าใช้จ่ายเข้าต่อครั้งนะครับไม่เกิน
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อือฮึ
ชุด ห้า เค วัตต์ก็ไม่เกิน สองพัน บาท
อืม
นะครับชุด เค วัตต์อ่า สิบ เค วัตต์ก็ไม่เกิน
อ่าฮะ
สามพันห้าร้อย บาท
อ่าอันนี้ก็คือเป็นการเช็ค maintenance การล้างทุกอย่างซึ่งอันนี้ผมถามนิดนึงถ้าเราติดไปพี่มีสวิตฟรีกี่ครั้งยังไงบ้างเอ่ย
ครับ เราจะรับประกันให้หนึ่งปีนะครับแล้วก็เข้า service ให้ฟรีสองครั้ง
สวิตฟรีสองครั้งรับประกันหนึ่งปีนะครับในการที่ดูแลทุกๆอย่างเสร็จทั้งหมด
หนึ่งปีครับ ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆก็คือตามที่เราซื้ออย่างหัวเว่ยผมก็สิบปี
สิบปีใช่ครับ
อ่าแผงโซลาร์เซลล์กี่ปีนะ
ยี่สิบห้าปีครับ
ยี่สิบห้าปีดังนั้นเอาจริงๆผมมองว่ายังไงมันก็มีโอกาสคืนทุนอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ต้องกลัวเพราะผมติดมาเนี่ยที่ผมเฉลี่ยก็คือได้ประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบหน่วยจนถึงแปดร้อยกว่าเก้าร้อยหน่วย
ใช่ แปดร้อยกว่าครับ
ใช่หนึ่งเดือนนะครับซึ่งวันนี้เขามาล้างแล้วนี่ตอนนี้กำลังทีมงานขึ้นไปล้างอยู่
ครับ
นะครับเป็นไงหลังจากที่พี่ลงคลิปไป มีลูกค้าเยอะไหม
โอ้ ผลตอบรับดีมากครับดีมากลูกค้าสนใจมากทั้งทั้งบ้านทั้งบริษัทรูปแบบบริษัทต่างๆครับ
อืม ส่วนมากจะติดกำลังไฟกี่วัตต์กันครับ
เอ่อส่วนใหญ่ก็ สาม เค ห้า เค สิบ เค
อ๋ออยู่ที่ สามพัน ห้าพัน ถึงหมื่นหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตัว หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ย
อ่าฮะ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นลูกค้าพอรู้ว่าเอ้ยไม่ใช่หัวเว่ย เขาก็เลยงั้นขอขยับเป็น สาม เค ละกันอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนสเปคไป
อารมณ์น่าจะดูรีวิวมาแล้วก็
อารมณ์ใช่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 
อ่าไปตัวนั้นหมดเลยก็เอาจริงๆที่ผมตัดสินใจหัวเว่ยถามว่ามันอินเวอร์เตอร์ดีสุดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่วงการโซลาร์เซลล์แต่ผมรู้สึกว่าประกันสิบปีสบายใจสุด
ครับ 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 ซื้อเพิ่มได้ด้วย
สิบปียังซื้อเพิ่มได้อีกเหรอ
ซื้อเพิ่มได้ด้วยซื้อได้ทีละห้าห้าห้าปี
สูงสุดได้ถึง
เอ่อก็แล้วแต่เลยครับยี่สิบปีก็ซื้อได้
โหก็ใครที่แบบว่าอยากสบายใจก็ซื้อเพิ่มได้แต่จริงๆผมมองว่าจุดคุ้มทุนตอนนี้อ่าอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ผมมีขุดบิตคอยน์มีทำนู่นทำนี้ด้วยจุดคุ้มทุนผมเหลืออยู่สี่ปีกว่าแล้วไม่ถึงหกปีแล้วเพราะว่าผมใช้ไฟเยอะมาก
ครับ อ่าฮะ อืมใช่ใช่ ใช่
มันกลายเป็นว่ายิ่งคืนทุนเร็วดังนั้นประกันสิบปีถ้าเกินห้าปีแล้วเสียผมก็ยังเฉยๆแล้วเพราะมันยังไงคืนทุน
ครับใช่ใช่ติดโซล่าเซลล์ยังไงต้องใช้ครับถ้าไม่ใช้จะไม่ประหยัดเลย
ใช่ครับ
ครับ
อืมก็เอาไปว่าประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการ service maintenance เรื่องของค่าใช้จ่ายต่อรอบแล้วก็การรับประกันซึ่งถ้าสมมติใครสนใจพี่ติดทั่วประเทศ
ครับ รับติดตัวประเทศอยู่แล้วครับ
อ่าเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูการล้างกันต่อดีกว่าว่าเขาล้างกันยังไงไปดูกันครับ
ครับ ครับ
อ่ะตอนนี้นะครับช่างข้างบนเนี่ยเขาก็กำลังล้างแผงโซล่าเซลล์อยู่นะครับแล้วก็เอาจริงๆก่อนที่เขาเริ่มล้างโซล่าเซลล์เนี่ยเขาจะมีการตรวจเช็คโวลต์นะครับก็จะมีมิเตอร์วัดแรงดันว่าแผงตัว พี วี หนึ่ง พี วี สอง เนี่ยมีแรงดันไฟเท่าไหร่อะไรยังไงผิดปกติหรือเปล่านะครับแล้วก็เขาจะมีตัวนี่เรียกว่าเป็นเหมือนกับกล้อง thermo นะครับที่ถ่ายเช็คความร้อนว่าขั้วต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันยังแน่นดีอยู่หรือเปล่ามีความร้อนสะสมอะไรไหมอันนี้ก็คือรวมอยู่ในการดูแล maintenance รายเดือนรายปีนะครับผมแล้วก็เขาจะมีตัว checklist ต่างๆเยอะแยะมากมายว่าปกติไหมแรงดันไฟเท่าไหร่เช็คสภาพทุกอย่างนะครับก่อนที่เขาจะเริ่มล้างแผงคือเขาจะตรวจสอบข้อต่อเชื่อมต่อเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอยู่ข้างบนใช่ไหมอาจจะโดนจนกรอบหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการตรวจเช็คนะครับซึ่งอันนี้ผมก็แนะนำอย่างที่พี่เขาบอกอันนี้คือสามเดือนครั้งแต่อย่างของผมผมจะอยู่ประมาณหกเดือนครั้งคือขี้เกียจทำบ่อยนะครับก็แนะนำต้องเช็คบ้างต้องล้างบ้างไม่งั้นมันจะมีพวกมูลนกนะครับมูลนกตัวนี้มันจะทำให้แผงเนี่ยมันไหม้หรือว่าแผงแตกได้เราก็ต้องล้างทำความสะอาดบ้างนะครับก็เดี๋ยวรอดูหลังล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองอัปเดตดูว่ากำลังไฟจะมาเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูกันครับ อ่ะตอนนี้นะครับก็ล้างแผงเสร็จเรียบร้อยแผงผมก็เงาวิบวับเรียบร้อยตอนนี้พี่เขากำลังเก็บของไปทั้งหมดแล้วนะครับและพอดีผมไปเห็นไม้ไม้หนึ่งมันเป็นไม้ไว้สำหรับล้างแผงโซล่าเซลล์ซึ่งจริงๆเนี่ยการล้างแผงโซล่าเซลล์ผมลองสอบถามมาแล้วถ้าบ้านใครเนี่ยสามารถขึ้นไปล้างเองได้แบบสมมติติดที่ดาดฟ้าเราเอื้อมมือถึงผ้าถูอะไรต่างๆถูก็ถูได้นะครับใช้ซันไลต์หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยในการล้างคราบขี้นกคราบขี้ฝุ่นออกสามารถทำได้หรืออย่างบ้านผมเนี่ยจริงๆนี่ผมมีไม้ตัวนี้มันสามารถปรับยืดยาวได้นะครับแล้วก็ต่อท่อน้ำพอเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าผมไปยืนบนหลังคาโรงรถผมแค่ยกไปแล้วก็ค่อยๆไล่ถูนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็สามารถช่วยเอาพวกเศษขี้นกหรืออะไรต่างๆออกได้ก็ไม้นี้ผมเคยเห็นอยู่มันมีใน Lazada มี Shopee อะไรขายหรือว่าลองติดต่อเขาก็ได้เผื่อเขาหาซื้อให้ได้ก็ลองไปซื้อดูนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับก็ล้างแผงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแผงของผมตอนนี้ก็คือเรียกว่าเงาแวบเหมือนใหม่ติดวันแรกเลยนะครับก็หลังจากที่ผมได้ใช้งานไปหกเดือนผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับจุดคุ้มทุนของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าปีไม่น่าเกินนี้นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมมีขุดบิตคอยน์ด้วยมันก็เลยกินไฟพีคตลอดเวลาทำให้ไฟของผมที่ผลิตมาเนี่ยใช้หมดทันทีไม่มีเหลือเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่เหลือทิ้งไม่เหลือเปล่าส่วนถามว่ามีปัญหาอะไรไหมที่ผมใช้มาหกเดือนคือ ไม่เจอปัญหาเลยแม้แต่วันเดียว อันนี้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ค่า maintenance เอาจริง ๆ ที่ถามสอบถามกับพี่เขาเมื่อกี้เนี่ยว่ามีค่าล้างพันห้าสองพันสามพันอะไรต่างๆนะครับ บอกตรงๆว่าถ้าสมมติคุณไม่ได้ติดสูงอย่างนี้ แล้วคุณอยู่แบบอ่าสมมติแค่หลังคาลงรถเนี่ย คุณปีนขึ้นไปล้างทำความสะอาดเองได้ พี่เขาบอกว่าสามารถล้างทำความสะอาดเองได้ ใช้ซันไลต์ผ้าถูอะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติอยู่สูงมากๆ อันนี้ผมก็แนะนำว่าจ้างเขาดีกว่านะครับ ราคาไม่แพงอาจจะสัก หก เดือนครั้งหนึ่งช่วงหน้าร้อนเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยมันมีฝนตกตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยมันอาจจะมีแบบพวกขี้นกอะไรต่างๆ แล้วก็เป็นการเช็ค service พวกข้อต่ออะไรต่างๆ ไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จะได้ใช้งานได้ยาวนานอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าใครติดไปเนี่ยก็คือปีแรกสบายใจได้เขาเข้ามา service ให้ฟรี สอง ครั้งนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับส่วนตัวผมยุคนี้เนาะเป็นยุคของไฟฟ้าแล้ว รถยนต์ไฟฟ้าก็เริ่มมาใครที่แบบว่ามี plan จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าติดโซล่าเซลล์นะครับหรือใช้งานไฟกลางวันบ้านเยอะติดโซล่าเซลล์เป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาดแล้วคุ้มค่าครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวโซล่าเซลล์ที่เรียกว่าหลังจากผ่านใช้งานมา หก เดือนใช้แบบจริง ๆ เดี๋ยวถ้าสมมติผ่านไปสักปี สอง ปี สาม ปี ถ้าผมยังทำ Extreme ไอ ที อยู่ก็น่าจะทำอยู่แหละเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้แล้วกันว่า ถ้ามันเกิดเสียถ้าเกิดมีปัญหาแล้วต้องซ่อมอะไรยังไง ผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆ เพื่อเป็นแบบอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งข้อสงสัยที่จะตอบเพื่อนๆให้แล้วกันนะครับ วันนี้ทางผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ